สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าของตลาดอำเภอโพนพิสัยนะคะ ที่จังหวัดหนองคายนะคะ นี่ค่ะก็จะมีแบบตลาดเล็กๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีขายอะไรบ้างค่ะ นี้นะคะก็จะมีของขายแบบเป็นผักพื้นบ้าน เขาเรียกตลาด โอ้มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ อันนี้จะเป็นชื่อตลาดเขาเรียกตลาดอะไรนะตรงนู้นนะคะ อันนี้ทางเข้า ระหว่างทางเข้าก็จะมีผักขายมีของขายของพื้นบ้านนะคะ มีต่างๆเขาเรียกว่าตลาดซอเจริญนะคะ เนี่ยค่ะภาพบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะข้างทาง ก็จะมีผัก เนี่ยค่ะเป็นผักของพื้นบ้านบรรยากาศเช้าๆเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมี อันนี้นะคะจะเป็นภาพบรรยากาศนี่ค่ะก็จะมีแบบ ตลาดก็เป็นตลาดเล็ก ๆนะคะ ตลาดชอเจริญค่ะ ตลาดชอเจริญ จะพาเข้าไปชมมันจะมีบรรยากาศของรถอันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกรถอะไรสามล้อหรือเปล่า อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดเล็กๆนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่โอ้ก็ไม่เล็กนะคะนี่ของก็เยอะอยู่เหมือนกัน มีร้านส่งร้านขายของ บรรยากาศ จ้ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ มีภาพบรรยากาศก็จะมี ปลา นี่ค่ะมีอาหารประมาณ
เนี่ย
นี่ก็จะเป็นปลาตั้งโกนะคะ บรรยากาศประมาณนี้มี ของขาย จ้า ภาพบรรยากาศก็จะมีของขายเยอะเหมือนกัน ร้านกาแฟตอนเช้าๆนะคะ
มีเดี๋ยวไปซื้อให้หรือไปซื้อมากินก็ได้
นี่ค่ะร้านกาแฟตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ โบราณนะคะ ร้านกาแฟโบราณ
ห้องน้ำเขาก็ได้นะครับห้องน้ำเขาก็ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาได้มาสั่นของน้ำคือน้ำนี่
บ่แมนบ่แมนห้องน้ำเขาก็ได้มันเต็มมานะ
ห้องน้ำที่เพิ่นไปทั้ง